สวัสดีครับฟาร์มอ้นป่าหมอคมจังหวัดอุทัยธานีครับ เลี้ยงไก่ไว้ชนเลี้ยงอ้นไว้ขายนะครับ วันนี้ก็ผมก็มาถ่าย อ้นนี้จะแบ่ง เดือนพฤษภาอีกครั้งนะครับ เพราะ1 เดือนเต็มแล้วนะครับ ว่า ทาง แฟนคลับนะครับ ให้ถ่าย ครั้งนะครับ ดูการเติบโตของอ้นนะครับ ว่าโตขนาดไหนแล้วนะครับ อ้นชุดนี้นะครับ อ้นชุดนี้ อยู่ที่ 6-7 เดือนนะครับ 6 เดือนกว่า 7 เดือนนะครับ ชุดใหญ่นะครับ 6-7 เดือนนะครับ น้ำหนักก็3 โลบวกนะครับ น้ำหนักก็3 โลบวก นะครับ ส่วนชุดนี้นะครับ ส่วนชุดนี้ ครับ น้ำหนักก็2 โลบวกนะครับ เกือบ3 โลนะครับ5 เดือน 6 เดือนนะครับตรงนี้นะครับ ตัวนี้เปิดแบ่งเดือนพฤษภานะครับ ครับสวยๆกันทั้งนั้นนะครับ ชุดนี้ก็2 โลกว่านะครับ 4 เดือน 5 เดือนนะครับ นี่ก็เปิดแบ่งพฤษภาเหมือนกันนะครับ ปลายเดือนพฤษภานะครับ ก็เดือนหนึ่งพอดีนะครับ ที่ผมถ่ายไปคลิปที่แล้วนะครับ เดือนหนึ่งพอดี น้ำหนักก็ขึ้นประมาณเดือนหนึ่งก็ ประมาณครึ่งกิโลนะครับอ้นนะครับ เดือนหนึ่งก็ครึ่งกิโลครึ่งกิโลนะครับ จะหยุดโตนะครับ ก็10-11 เดือนนะครับ ก็จะเบาหน่อยนะครับ บางตัวก็ 10-11 เดือนก็โตต่อนะครับ โตต่อไปเรื่อยๆนะครับ อ้น แต่จะโตมากโตน้อยก็แล้วแต่นะครับ อาหารนะครับเกี่ยวกับอาหารด้วยนะครับ ส่วนมาก10-11 เดือนแล้วทางฟาร์มก็หยุดให้อาหารแล้วนะครับ เบาให้อาหารแล้วนะครับ เพราะใกล้จะเริ่มผสมพันธุ์แล้วนะครับ เริ่มให้ กินไม้ไผ่ให้กินข้าวโพดกินอ้อยนะครับ ส่วนอาหารนั้นให้กินน้อยลงนะครับ ชุดนี้ยังมี10กว่าตัวนะครับ15ตัวมั้งครับเนี่ย15 16ตัว สวยๆนะครับ ปลายเดือนพฤษภานะครับ แบ่งกันนะครับ ชุดนี้คงจะ4บวกแน่นอนนะครับ พฤษภานะครับ ไม่ ถึงก็เกือบถึงนะครับ ดูนอนนะครับ เอ็นเหยียด อิ่ม นะครับสีสวยนะครับ สีไม่เข้ม ยังไม่เปิดจองนะครับไม่เปิดจองนะครับวันเดือนพฤษภาค่อยมา แบ่งกันนะครับเดือนพฤษภานะครับปลายเดือนนะครับค่อยมาแบ่งกันนะครับ เราไม่รับจองนะครับ นอน ครับช่วยฝากติดตามด้วยนะครับ ฟาร์มอ้นป่าหมอคมจังหวัดอุทัยธานีนะครับ